สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านฮะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมังกรภูผาเหล็กฮะ วันนี้เราก็จะมารับชม เจ้าแมวครับขุดลอกครับผมขุดลอกลำห้วยฮะ เบิกป่าใหม่เลยครับนี่ฮะ เบิกป่าขุดลำห้วยใหม่ครับ จากร่องน้ำครับ เป็น ห้วยฮะให้ชาวบ้านได้กักเก็บน้ำได้ฮะ นี่ก็เป็นตอน โซนตอนสุดท้ายแล้วครับของลำห้วยที่2ฮะ ที่อำเภอ ตำบลกุลุคุครับนี่ นครพนมฮะ วันนี้มาไกลหน่อยนึงฮะ ส่วนทางนู้นครับกำลังไล่เก็บลำห้วยมาครับคันส้มฮะข้างหลัง นี่ก็ตีป่าออกมาครับวันนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเบิร์มนะฮะเบิร์มไว้กักระดับน้ำครับ ส่วนตรงนี้ครับมีแม่แรงทั้งนั้นฮะ วันนี้เจ้าแมวเล่นหนักเลย <laughs> ดูครับสมรรถนะ เจอของใหญ่ครับวันนี้ <laughs> ดูฮะแม่รังทั้งนั้นฮะ ส่วนลูกก็ลูกรังก็สวยดีนะครับ นี่ฮะ ขุดทีนี้ชิวเลยครับ เจ้าแมว ฟึดฟาด ขับด้วยเทพยูนะฮะนี่ ดูครับ ตรงไหน ล้มได้ก็ล้มไปเลยฮะ เคลียริ่งครับ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้ครับ เวลารถสวิงฮะ ต้องเกี่ยวข้างครับ ว้าดินสไลด์มาเลยฮะ พละกำลังเหลือๆครับ ดูระดับความลึกฮะ 2-3 เมตรครับ ไม่ต่ำฮะ จวงขึ้นมาครับ เต็มอุ้มครับ ลักษณะการขุดการดันครับก็ต้องดันไปหน้าฮะ ดึงเข้าหาตัวเองครับดึงเข้าหาตัวเองนี่มีสิทธิ์กระจกแตกฮะ จวงมาครับ ข้างล่างนี้ลูกลัง สวยๆทั้งนั้นครับ แม่ลังก็เยอะ แต่ที่ดินของหลวงครับขุดขายไม่ได้ครับแถวนี้ จวงขึ้นมาฮะ ลุยกันยาวเลยฮะ ตอนนี้เป็นงาน ภัยแล้งนะครับงบภัยแล้งฮะ ลำห้วยครับ งานของจังหวัดนะครับตัวนี้ ช่วงนี้สงสัยจะได้อยู่กันดูกันยาวๆครับลำห้วยฮะ เพราะว่าขุดกันหลายตัวเลยครับ ดูตัวไหนทำได้ทำไม่ได้ฮะ ไปบางที่ยังติดนาข้าวอยู่นะครับแต่ก็ใกล้จะเก็บเกี่ยวกันหมดแล้วนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยไว้นานกว่านี้ข้าวอาจจะร่วงครับ เดี๋ยวตอนนี้มาเบิกป่าเลยครับตรงนี้ ตอนที่สองเนี่ย ห้วยยางครับ แต่งพื้นครับแล้วก็เดินฮะคราวนี้ จ้วงไปแล้ว เนี่ย ต้นไม้ก็ ล้มไปครับนี่ ตรงไหนเกะกะข้างหลังกันดันออกครับ เรียบร้อยฮะ ขุดเจอแม่รังเนี่ยแหละครับ เสียงขูดเขาคลืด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  เหลือเหลือเหลือครับแรงพละกำลังครับดูครับ ปิดเปรี้ย ใช้งานให้ถูกลักษณะครับนี่ เจ้าแคทตัวนี้ก็พละกำลังครับของเจ้าแคท 47.1 ฮะ เครื่องยนต์แคตเตอร์พิลล่าครับ ผลิตเองฮะทุกชิ้นส่วนครับ ตั้งแต่เครื่องยนต์ครับแล้วก็ปั๊มครับ มีระบบ payload ครับ แต่แมวตัวนี้มายังไม่ได้ใช้เลยครับ payload <laughs> ลุยอย่างเดียวครับลงแต่โคกแต่น้องฮะ เจอแต่โคลนครับ แล้วก็ป่าครับนี่ฮะ เป็นแมวป่าไปแล้วฮะ <laughs> คำๆฮะ ดูกันไล่เก็บมาครับ รวดเร็วทีเดียวฮะ งานพวกนี้ก็ไม่เน้นละเอียดมากนะครับ แต่เกิดเป็นงานกรมชลประทานอะไรพวกนี้ฮะเน้นความละเอียดสูงครับ ต้องใช้ การดึง slope ครับแล้วก็แต่ง อย่างดีฮะ เวลาทำเสร็จแล้วก็ slope เสร็จแล้วก็ต้องรีดด้วยนะครับ กรมทรัพยากรครับแล้วก็กรมชลประทานครับพวกนี้ เป๊ะฮะ ดูหินลูกรังครับเรียงกัน แม่รัง หินลูกรังข้างล่างนี้เม็ดเล็กๆทั้งนั้นฮะ สวยจริงๆครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันฮะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะฮะ กับเจ้าแมวครับ Cat Next Generation นะ นี่ ขับได้รวดเร็วมากครับ ฝั่งนี้ยังไม่ทันแต่งนะครับ ต้องมาไล่เก็บอีกทีนึงฮะฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็เริ่มเก็บละเอียดมา ส่วนทางนู้นก็ละเอียด ยังไม่ทันเก็บนะฮะ ตอนนี้เป็นช่วงตีปลามาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ